สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครูนันมาทำบุญนะคะ วันนี้สหรัฐก็จะได้ผู้นำใหม่ใช่ไหมคะ โจไบเดนนะคะ วันที่ ยี่สิบ มกราโจไบเดนนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันที่ ยี่สิบ มกรานะคะ หกสี่ นะคะ สหรัฐ สี่ปีเขาก็จะเลือกเลือกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ เลือกตั้งนะคะ ครั้งหนึ่งเขาเพราะเพราะว่าเขาเป็นประชาธิปไตยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ สี่ปีเขาจะเลือกครั้งหนึ่งเขาไม่มีการล้มกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดของพอลล่าค่ะ เพื่อนๆรู้จักพอลล่าไหมคะ ที่เป็นดารานะคะท่านผู้ชมค่ะ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมาเขาจะร่มรื่นนะคะเห็นไหมคะเนี่ย ทางซ้ายมือครูนั้นเนี่ยไปจอหอไปโคราชค่ะ ทางขวามือเนี่ยไปเมืองพลค่ะ ถ้าใครผ่านมาผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะนะคะ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม จอหอนี่ค่ะ เอานักเรียนมาอบรมตั้งสมาธิค่ะ ผู้ใหญ่ก็นั่งสมาธิด้วยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ แล้ววันนี้นอกจากเป็นวันเกิดพอลล่าแล้วยังเป็นวันเกิดครูนันอีกก็วันนี้มาทำบุญวันเกิดนะคะ เพื่อนๆที่มาร่วมด้วยก็มี อ่าอาจารย์อรพินนะคะ เพื่อนๆ อาจารย์อรพินแล้วก็มีอาจารย์อัญชนานะคะ ที่เป็นหัวหน้าครูนันค่ะ หัวหน้าครูนันชื่ออาจารย์อัญชนามาด้วยนะคะ อยู่หมอนวิทย์ด้วยกันนะคะ แล้วก็ อาจารย์แม็กค่ะสผอได้แล้วค่ะ มาร่วมบุญด้วยกันนะคะสี่คนนะคะ วันนี้ค่ะ โอเคนะคะท่านผู้ชมค่ะเห็นไหมคะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมาจ้า
ง่ายไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานจงทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ
สาธุจ้า
สาธุสาธุ อ่า ก็
Happy Birthday ผู้นำ
อ๋อ
วันนี้คุณนันเป็นตากล้องนะคะเพื่อนๆ
เออ
ตอนนี้มาทำบุญกับพระอาจารย์ที่เก่งที่สุดในโคราชค่ะ
โอ้ยไม่ใช่หรอก
วันเกิดคุณนันค่ะ
วันเกิดคุณนันด้วยนะคะครูอันเป็นหัวหน้าครูนันนะคะ
นะ ฮะเดี๋ยวเขา
ท่าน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 ผอก็มานะคะที่เด็กที่สุดค่ะก็คุณ
เหรอ
นะคะ มาด้วยกันค่ะทำบุญค่ะสาธุจ้า
เออ
ขอบคุณค่ะ คุณครูก็จะกลับแล้วนะคะ ตอนนี้ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมานะคะ นอกจากนั่งสมาธิ จะทำให้เราฉลาดนะคะ เอาเด็กมานั่งสมาธิแล้ว ผู้ใหญ่ก็มานั่งสมาธิอยู่ที่นี่นะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิค่ะ เป็นหลักค่ะ ที่วัดนี่ค่ะ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนี่ค่ะ และก็อยากจะบอกว่าที่นี่บวชฟรีนะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าสมมติว่าฤดูเข้าพรรษานะคะ อยากเอาลูกหลานมาบวช มาบวชที่นี่เลยนะคะ ฟรีค่ะที่ วัดนี้ตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมนี้ตั้งอยู่ที่จอหอนะคะ ท่านผู้ชมค่ะก่อนขึ้นสะพานสูงค่ะ ถ้าจะมาจากเมืองพลอ่ะ ก่อนขึ้นสะพานสูงก็จะผ่านศูนย์ปฏิบัติธรรมนี้นะคะ บวชฟรีนะคะท่านผู้ชมพาลูกพาหลานมาบวชนะคะ สาธุค่ะวันนี้วันเกิดคุณนันขอให้คุณนันรวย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 สุขภาพแข็งแรงจ้าทำบุญแล้ว กลับก่อนนะคะสวัสดีจ้า